จากนี้ต่างหากที่ต้องจับตามองสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับว่ากันว่าถึงขั้นอาจจะวางคิวยุบสภาเพื่อเตรียมการสำหรับการเลือกตั้งเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นการทำงานของนายกรู้สึกว่าเตรียมที่จะลงพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับกรณีของพรรคเล็กว่าจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย
ค่ะ
กรณีร่างแก้ไขเรื่องบัตร2ใบหรือเปล่าวันนี้นักข่าวก็ไปสอบถามคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับทั้งสองเรื่องคุณจุรินทร์ระบุเรื่องแรกก่อนนะครับที่พบว่ามีพรรคเล็กเตรียมจะไปคุยกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสูตรการเลือกตั้งที่ผ่านวาระ3โดยบอกว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้หากเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่พรรคประชาธิปัตย์คงไม่ไปยื่นด้วยซึ่งหากรวมชื่อครบทั้งสสและก็สวสามารถยื่นได้จะได้ไม่คาใจแต่ตนไม่บอกว่าการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่แต่หากมีข้อสงสัยก็ไม่ขวางและก็ไม่ไปตำหนิอะไรนะครับนอกจากนั้นยังพูดถึงการปรับตัวลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์หลังเกิดความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐซึ่งเกิดการวิเคราะห์กันนะครับว่าอาจจะนำไปสู่การยุบสภาเรื่องนี้คุณจุรินทร์มองว่าเป็นเรื่องปกติซึ่งเมื่อวานนี้การลงพื้นที่ไปดูปัญหาน้ำท่วมการรับฟังประชาชนเป็นคนละเรื่องกับการยุบสภาแม้ว่าหากจะยุบสภาจริงต้องเป็นเงื่อนไขอื่นนะครับไม่ใช่การลงพื้นที่วันสองวันนี้อย่างไรก็ตามไม่ขอวิเคราะห์ว่าจะเกิดการยุบสภาในเร็วๆนี้หรือไม่ตนก็ตอบไม่ได้เพราะไม่ใช่นายกแต่ย้ำว่าแค่การลงพื้นที่ ไม่สามารถเอาไปการันตีได้หรอกว่าจะยุบสภา
ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ ผมเองเป็นรองนายกนี่ก็ลงพื้นที่มาต่อเนื่องตลอดยังไม่ได้หยุดเลยครับไม่มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะนั้นนายกจะลงเนี่ยก็ธรรมดาและท่านก็ลงไปดูเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมในภาพรวมนะครับมันไม่ได้แปลว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่แล้วจะมีการยุบสภาผมว่ามันคนละเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่คิดว่าจะใช่ถ้าใช่มันต้องเป็นเงื่อนไขอื่น ไม่ใช่เงื่อนไขแค่ลงพื้นที่วันสองวันนี้นะครับ
แสดงว่าถ้าประเมินนี้ภายในปีนี้ไม่น่าจะมีการยุบสภาใช่ไหมคะ
ผมตอบไม่ได้นะครับไม่อยู่ในฐานะที่จะไปการันตีอะไรได้เพราะว่าผมไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจยุบสภาแต่ว่า แค่ไปดูน้ำท่วมเนี่ยหรือว่าแก้ปัญหาน้ำนี่มันคงไม่ถึงกับเป็นสัญญาณอะไรที่จะไปบ่งชี้ว่าจะยุบแล้วหรอกครับ